อ้าวแค่นี้ก็ได้แล้วลูก ถือว่าพยายาม กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มอะไรคะ
ใจ
แม่บ้านใจกล้าลองดูซิได้สักครั้งหรือยังแม่บ้านอ่ะ ลองดูช่วยกันลูกช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันพยายามพยายามลูกพยายาม โอเค กลุ่มนี้กลุ่มอะไรคะ
กลุ่มบานาน่าค่ะ
กลุ่มบานาน่าได้สักคันได้ยัง
ยังค่ะ
ยังเอาพยายามช่วยกันลูกช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ดูซิ กลุ่มนี้กลุ่มอะไรคะ กลุ่มอะไรกลุ่มนี้
พ่อบ้านใจกล้า
พ่อบ้านใจกล้าเป็นไงรถวิ่งไปสักคันแล้วยัง
ยัง
เราวิ่งแล้วเหรอไหนทำให้ดูหน่อย ใช่ไหมคะลองดูลองดูเดี๋ยวประเดี๋ยวจะวางรถต้องเรียกครูมานะ นี่คือ แรงดันจากลม นะคะ ลองดูใช่ไหมโอเคโอเค กลุ่มอะไรคะกลุ่มได้หมดก็สดชื่นใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บ ลองปล่อยเดี๋ยวเราแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลองดูสิ ไปแล้วไปแล้ว เอามา
ยังไม่ได้
<laughs> ลองใหม่ไม่ต้องรอครูก่อนดิครูถ่ายให้ทำ ลองดู เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวปล่อยปล่อยปล่อยดิ โอ้ยไม่ได้ กลุ่มนี้เป็นไง ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่เดี๋ยวครูกลุ่มไหนกลุ่มนี้เอา ได้ไหมมันไม่ขยื่นนะลูกรถมันใหญ่ไป เอาคนนี้เอาคนนี้ดูสิ
เดี๋ยว
เอามันหลุดรีบเลยล่ะ ได้ไหม หลุดใช่ไหม
ไปดิ
พยายามนักวิทยาศาสตร์น้อยพยายาม พยายาม
แต่กรอบ
อ๋อไม่ฟืดเลยลูกมันไปด้วยลมของมันเองนะลูก ลองดู เอาวางดีๆ หลุดรถไปก่อน <laughs> รถไปก่อนลมตามหลังใช่ไหม ได้อยู่ ได้ผ่านค่ะไหนไปถึงไหน มา ไหนดูจะไปรถถอยหลังนะลูก ลองดู เอาพยายามนักวิทยาศาสตร์น้อยพยายาม ใช่ไหม เอาไปแต่ไม่ไปอยู่นิ่งอ่ะ คนนี้ เป่าใส่รถเอาเป่าเอาลมเป่าใส่มันก็ได้ หาวิธีการเดี๋ยวมาดูทางนี้เป็นไงทางนี้ทางนี้ก็จะเริ่มแล้วนะเอาหน้าดำหน้าแดงแล้วเป่า
หนูเป่าจนเมื่อยปากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรลูกถ้าเหนื่อยก็หยุดซะ เดี๋ยวดูเพื่อนก็พยายามหน่อย เดี๋ยวเพื่อนก็พยายามอยู่ ได้ไหมพยายาม มันกระเด็นมันหลุดไปลองดูซิทางนี้เป็นไง ลองดูลองดู ลองดูลองดูโอ้มันดันเอานะโอ้มันเป่ารถเนาะ ทางนี้เป็นไง ไม่ได้ใช่ไหมฝึกเอาลูกเอาใหม่ค่อยๆพยายามเอา
เป้าใหม่
ได้ไหม มันติดตรงนั้นใช่ไหมไม่เป็นไรให้เรารู้ว่าเราพยายามแล้วลูกพยายามแล้ว มันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรพยายามเต็มที่แล้วนักวิทยาศาสตร์น้อยต้องพยายามไง ผ่านแล้วผ่านทุกคนนั่นแหละพยายามทุกคนเลยนักวิทยาศาสตร์น้อย เอาเป่านะคะเป่านะตอนนี้เป่าลูกโป่งนะ ดูซิดูซิดูซิกำลังจะให้คะแนน กำลังจะให้เป่าค่ะอันนั้นใช้เครื่องทุ่นแรงเหมือนไม่เอาเป่าค่ะ เพื่อนยังเป่าเลย กำลังจะให้คะแนนและกลุ่มไหนได้ดีกว่ากันเอาดูโชว์ไว้โชว์ไว้ โชว์ไว้โชว์ไว้ เราลองติดกับรถดูซิแล้วลองพอติดกับรถแล้วหนูลองปล่อย มาปล่อยบนถนนอ้าวเดินขยับมาตรงถนนเลยมาเลยค่ะ เดินมาเลยเดินมาเลย มาเลยอยู่เป็นกลุ่มตัวเองจับกลุ่มเป็นกลุ่มตัวเองเดินมาเดินมาจับกลุ่มนี่เหมือนเขาตั้งหน้าแล้วนี่ ลองติดดูซิติดแล้วปล่อยดูซิปล่อยในขณะที่ ไม่มีก็ในกลุ่มหนูใครมีรถล่ะคะ อ้าวนะดูดิ ดูซิดูซิให้อยู่ ดูดูดู ไม่รู้แหละวางยังไงก็ได้ วางแผนวางแผน ไม่มีแรงนะ เอามา ก็เอามาสิคะเอามาสิใครมีรถก่อนก็นำหน้ามาก่อน แล้วเราปล่อยลมดูซิว่าลมจะพาลูกโป่งจะพารถไปได้ไกลแค่ไหนเราแข่งกันน่ะ เอาก็เตรียมเนี่ยรถวางที่พื้นลูกวางพื้นนี่ วางพื้นเนี่ยเขาวางแล้วนั่นเขาวางแล้วนั่นอย่าถ่ายนะกลุ่มไหนชนะนั่น ดูที่แถวไหนจะได้ อ้าว อยู่ข้างล่างมาไม่ได้เลยลูกโป่งต้องอยู่ข้างบน หนูทำไงวางแผนหนูทำไงไหนไอ้ได้ ฮะ ได้สิคะก็ในกลุ่มเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราต้องช่วยกันทั้งกลุ่มสิลูก อยู่ในกลุ่มช่วยกันสมาชิกในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มช่วยกันสมาชิกในกลุ่ม ช่วยกันวางแผนช่วยกัน ดูที่กลุ่มไหนจะได้ก่อนกัน ดูเลยเดี๋ยวกลุ่มไหนจะได้ก่อนกัน ช่วยเหลือช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน ก็เอาสิลองดู ลองวาง ให้มันได้ไปไหมไปไหมนั่นไปแล้วเนี่ยเริ่มไปแล้วนี่เห็นหรือเปล่า ไหนยังไม่ไปหมดแรงซะก่อนแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ใหญ่ไม่เริ่มไปแล้วนี่ได้แล้วนี่นะเริ่มได้แล้วนะเอาช่วยกันหลายคนสิลูก ช่วยกันเริ่มได้แล้ว มาไหมมาไหมมาไหมเดี๋ยวมาดูเฮลิคอปเตอร์นี้นะมาไหม นี่ไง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 มาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอามาได้นิดเดียวโอ้โหอ้าวไม่มีลมนี่มาแล้วน่ะ
มันไม่ไป
ต้องลมออกด้วยลูกมันไปพอลมออกแรงดันก็ดันไปข้างหน้าไง ฮะ ลม ให้ลมออกโอ้ลมพัดใช่ไหม ต้องให้ลมออกหนูอย่าไปปิดจุกลมอ่ะสิลูกเวลาปล่อยปั๊บลมมันต้องไปเหมือนเราปล่อยแล้วลมปลิวอ่ะนะลูกโป่งปลิวไหม ได้ ได้ แต่อย่างนั้นไม่ได้เลยลูกมันไม่ใช่แรงดันไม่เกี่ยวนี่
ไม่มันเป็นรถถลายแล้วมันถลาย
ไม่ใช่ เก็บ มาเก็บด้วยของใครแตกมาเก็บนะ มาเก็บนะ ของใครแตก อ๋อนักวิทยาศาสตร์ต้องอดทนนะเห็นไหมเขาทำงานเนอะต้องอดทนนะกว่าจะได้นะ กว่าจะสร้างอะไรได้สักอย่างต้องอดทนนะลูก เอาขยับมาขยับมา ในกลุ่มเดียวกันเราก็สามัคคีชุมนุมสิ เราสามัคคีกันดูที่แรงดันของอากาศมันจะดันให้ลูกโป่ง แต่ไม่100%เท่าไหร่เพราะลมมันพัดด้วยไงลูกวันนี้ลมมันพัดลมแรงมาก ลองดูลองดูมาที่ว่างๆนี่ลูกมาที่ว่างๆนี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ออกมาออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้ ออกมาออกมาตรงนี้มาที่โล่งๆที่โล่งๆโอ้ยลมมันพัด โอ้ลมแรง ลมแรงเกินไปลูก โอ้ลมแรงมากเลย จะในห้องก็ไม่ได้พับแคบตรงนี้มันก็ลมแรงไปอีกเอาลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันเอาลองดูลองดูลูกเอาลองดูลองดูลองเดี๋ยวให้ลมหยุดแป๊บนึงให้ลมหยุดแป๊บนึงอ้อหยุดได้ยังอ้าวหยุดแล้วหยุดแล้วไปเลยดูสิไป ไม่ มันแน่นเกินลูกลมมันไม่ไป ลมมันไม่ออกไงมันแน่นเกิน ลมออกไหม ลมไม่ออกอะลูกลมยังไม่ออกเดี๋ยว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  ลมไม่ออกอะ ไปซะ
รักกัน มัน รักกัน นิรันดร